สวัสดีครับวันนี้ช่องทู Yo
ทูโย ใช่ไหม
Channel
นะคะเราก็จะมา
ย่างมาร์ชเมลโล
ย่างแมนเมโล่นะคะ
่เลย
แล้วหมาม่านั่งดูทีวีแดงอยู่นะคะ แล้วป๊าป๊าก็ยังละย่างอันนี้อยู่นะคะ
เนี่ยครับกำลังย่างมาร์ชเมลโล่อยู่เลยนี่ มาร์ชเมลโล่เพิ่งซื้อมานะครับนี่
อ่าย่างได้เลยค่ะ
โอ้มีไฟเลย นะครับ แต่อันนี้ทำที่บ้านได้นะครับ ถ้าถ้ามีอุปกรณ์นะครับครบแล้วก็ แล้วก็ต้องอยู่ในความดูแลของพ่อแม่ด้วยนะครับไว้ปิดไฟทำไม เออ โทษนะครับโอ้ มันเมโลสีเหลืองแล้ว นะครับ นี่นะครับ คุณพ่อก็ช่วยเลย กดไลค์หน่อยหันมาหน่อย หันมาหน่อย หันมาหน่อย นี่นะครับ ไหนชิมหน่อย ไหนนะครับ
หนึกเลย มันหมดเลย
นี่นะครับ
จำผัก
นี่ มาเมโลของเรา เย้